หมอเคยมีคนไข้เคสหนึ่งไปเลเซอร์มา
อืม
ห้า โรงพยาบาล
โอ้โฮ
กับเครื่องเลเซอร์ top ห้า ที่แพงที่สุดของเมืองไทยฝ้าเดิมไม่หายได้ฝ้าใหม่เพิ่มขึ้น
ครับ อื้อฮือ
ได้ผิวบางลงและแสบหน้าอีก
ผมทำงานเนี่ยเจอทั้งแดดบ้าง เจอทั้งแสงบ้างนะครับ มันก็เกิดฝ้า แล้วมันจำเป็นไหมที่เราจะต้องดูแลด้วยการเลเซอร์อย่างเดียวครับ
เลเซอร์คือความร้อน และเป็นความร้อนระดับแบบสูงเลย หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ องศาใต้ผิว ซึ่งมันทำให้เกิดผลข้างเคียงตามมาเยอะ
ครับ
อย่างเช่น การที่ผิวเรานะโดนความร้อนแล้วผิวบางลง มันก็ทำให้ผิวของเราเกิดฝ้ากระตามมา ที่เราเรียกว่าฝ้าวนลูป
อืม
หมอเคยมีคนไข้เคสหนึ่งไปเลเซอร์มา
อืม
ห้า โรงพยาบาล
โอ้โฮ
กับเครื่องเลเซอร์ top ห้า ที่แพงที่สุดของเมืองไทย
ครับ
ฝ้าเดิมไม่หายได้ฝ้าใหม่เพิ่มขึ้น
อื้อฮือ
ได้ผิวบางลงและแสบหน้าอีก
โอ้โฮ
เราไม่ได้บอกว่าทุกเคสจะเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ
บางท่านเนี่ยมันเหมือนลางเนื้อชอบลางยาพี่เคนจิ
อืม
ผิวบางคนอาจจะถูกกับเลเซอร์
ครับ
ไปทำแล้วก็รู้สึกว่าเออฝ้าดูจางลง ดูดีขึ้นก็มี
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ แต่ก็ยอมรับว่ามีคนไข้นะคะ
อื ม
หลายคนนะคะ เกินครึ่งเลย ที่ทำไปแล้วเกิดความรู้สึกว่าผิวบางเกิดความแสบหน้าเกิดผลข้างเคียงเกิดรอยดำรอยแดงตามมา
ครับ ครับ
ถึงจะดูแลตัวเองดีแค่ไหน แต่ถ้าผิวของเราไม่เหมาะกับเลเซอร์ก็คือไม่เหมาะค่ะ
โอ้
จากคนผิวปกติกลายเป็นคนผิวแห้ง จากคนหน้าไม่มีรอยดำรอยแดงก็มีรอยดำรอยแดงเกิดขึ้นมา
อืม ครับ
แบบนี้เป็นต้นค่ะ